สวัสดีครับนักเรียนนะครับ เราจะมาเรียน ใน ชั่วโมงแรกเป็นชั่วโมงแนะนำนะครับ บทนำนะครับ ฟังก์ชัน Trigonometric ฟังก์ชัน Trigonometric ที่เราเรียนมานั้น มีอะไรบ้างนะครับฟังก์ชัน Trigonometric บทนำนะครับ Trigonometric นั้นเราจะแบ่งศึกษาออกเป็น2ตอนนะครับ ก็คือตอนแรกเป็นการศึกษาฟังก์ชัน Trigonometric นะครับ อ้างอิงโดยสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ซึ่งนักเรียนได้ ศึกษา มาแล้ว มาศึกษามาแล้ว ศึกษามาบ้างในช่วงชั้นในชั้นม.3 หรือม.4 นะครับ ก็คือเรื่องอัตราส่วน Trigonometric นั่นเองนะครับที่เราเคยท่องข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดนั่นแหละครับ ก็คือตอนแรกเราจะนิยาม ฟังก์ชัน Trigonometric ให้ความหมายของฟังก์ชัน Trigonometric จากสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ส่วนตอนที่2นั้นเป็นการศึกษา ฟังก์ชัน Trigonometric นะครับ โดยอ้างอิงจากหรือว่านิยามจากวงกลม1หน่วยนั่นเองนะครับ ซึ่ง การนิยามฟังก์ชัน Trigonometric นั้นด้วยวงกลม1หน่วยนั้นก็เนื้อหาก็จะกว้างขึ้นนะครับ มุมก็จะมีขนาดเกินใหญ่ขึ้นเกิน90องศานะครับ หรือเป็นการ หาค่าฟังก์ชัน Trigonometric ของมุมหรือจำนวนจริงใดๆที่มัน มากกว่า90องศานั่นเองนะครับ โอเคนะครับ สรุปแล้วก็คือว่าการศึกษาฟังก์ชัน Trigonometric เนี่ยเราจับประเด็น concept ให้ได้ก็คือ ที่เราเคยเรียนมาแล้ว เป็นการนิยามฟังก์ชัน Trigonometric ด้วยสามเหลี่ยมมุมฉากข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด สามเหลี่ยมมุมฉากก็จะมีมุมมากที่สุดก็คือ90องศาดังนั้น การหาค่าฟังก์ชัน Trigonometric ของ สามเหลี่ยมมุมฉากนั้นมุมก็จะ ไม่เกิน90องศาพูดง่ายๆเกินก็ได้แต่ว่ามันนิยมหากับมุมที่ไม่เกิน90องศานั่นเองหาด้วยสามเหลี่ยมมุมฉากเอาสามเหลี่ยมมุมฉากมาเกี่ยวข้องในการหานั่นเอง ถ้านิยามด้วยวงกลม1หน่วย วงกลม1หน่วย มุมที่วัดรอบจุดศูนย์กลางของวงกลมส่วนโค้งของวงกลมก็จะยาวเท่ากับ360องศาดังนั้นมุมก็จะมากขึ้นเกิน90องศาแต่มุมฟังก์ชัน Trigonometric มันมีมากมายมหาศาลนับไม่ถ้วนนะครับ ก็คือจำนวนจริงใดๆนั่นเองที่เราจะนำมาหาค่ามุมนะครับ ทีนี้เราดูของเดิมกันบ้างของเดิมนะครับการนิยามฟังก์ชัน Trigonometric ด้วย สามเหลี่ยมมุมฉาก นะครับ กำหนดให้ ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากตามรูปข้างล่างนะครับ ตามรูปนี้ข้างล่างเลย นะครับ ทีนี้เวลาเรานิยามฟังก์ชันตรีโกณมิติด้วยสามเหลี่ยมมุมฉาก มุม A อยู่ตรงไหนหามุม A มุม A เราอยู่ตรงนี้นะครับ เราสนใจมุม A ของเราคือมุมตรงนี้ เราจะหาค่าไซน์ค่าคอสค่าแทน ที่เราเคยท่อง ข้ามฉาก ไซน์ก็คือข้ามฉาก ชิดฉากข้ามชิด ข้ามฉาก ชิด ฉาก ข้ามชิดนะครับ เราท่องแบบนี้ก็ให้เราท่องเรียงกันคือไซน์คอสแทนนั่นเองนะครับ คำว่าข้ามฉากหมายถึงว่า ด้านตรงข้ามมันเป็นอัตราส่วนก็คือเป็นการ หาอัตราส่วนนั่นเองด้านตรงข้ามมุมอะไรครับมุมที่เราอยู่ตอนนี้คือมุม A นะครับ ข้ามฉาก ด้านตรงข้ามมุม A คือด้านอะไรครับด้านตรงข้ามมุม A ก็คือ ด้านตรงข้ามมุม A ก็คือเป็น A เล็กนั่นเอง นะครับ ก็จะเป็น ด้าน A ส่วนด้านตรงข้ามมุมฉากด้านตรงข้ามมุมฉากคือด้านอะไรครับ ด้าน C นะครับนี่คือ ข้ามฉากต่อไปก็ชิดฉาก ชิดมุม A ด้านประชิดมุม A อยู่ตรงนี้มันมีอยู่2ด้านคือ ด้านนี้เป็น B นะครับไม่ใช่ S รูปตัวนี้เป็นรูป B นะครับ คือด้าน B กับด้าน C แต่เผอิญด้าน C นั้นมันเป็นด้านตรงข้าม มุมฉากแล้วเราจะไม่เอาด้านซ้ำกันดังนั้น ด้านประชิดมุม A มีอยู่2ด้านนะครับมี B กับ C C มันซ้ำกับด้านตรงข้ามมุมฉากแล้วดังนั้นเราก็ให้ C เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากไม่ใช่ด้านประชิดมุม A ด้านประชิดมุม A ก็กลายเป็นด้าน B ซะ B ส่วน C นะครับ ข้ามฉากชิดฉากต่อไปข้ามชิด ข้ามคืออะไรครับข้ามคือ A ชิดคืออะไรครับชิดก็คือ B เห็นไหมครับ ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดด้านมันจะไม่ซ้ำกันเลยเพียงแค่เราเข้าใจว่า ด้านไหนมันอยู่ตรงไหนข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดไซน์คอสแทน แต่ละฟังก์ชันเป็นอัตราส่วนของด้านนะครับ จบง่ายๆนะครับ มัน จะหามุมไหนก็ได้หมดใช้อัตราส่วนเดียวกันหมดเพราะมันเป็นอัตราส่วน ของ การนิยามฟังก์ชันตรีโกณมิติด้วยสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเองโอเคนะครับ ต่อไปการนิยาม ฟังก์ชันตรีโกณมิติด้วยวงกลม1หน่วยก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาทำความเข้าใจคำว่าวงกลม1หน่วยก่อน วงกลม นึกถึงวงกลม เธอต้องนึกถึงส่วนประกอบของวงกลมนะครับส่วนประกอบของวงกลมมีอะไรบ้างเยอะแยะมากมายเลยเอาหลักๆเกิดเป็นวงกลมได้1มีจุดศูนย์กลางนะครับจุดสก1วงกลม วงกลมต้องมี1แหละ1จุดศูนย์กลางก็คือสก2รัศมีเราจะเขียนแทนด้วยตัว r นะครับ จุดศูนย์กลาง รัศมีตามบทนิยามของฟังก์ชันตามบทนิยามของวงกลมก็คือ ระยะห่างจากจุด คงที่จุดหนึ่งที่เรียกว่าจุดศูนย์กลางมีระยะทางเท่ากันมันก็จะเกิดเป็นเส้นโค้งวงกลมออกมา ระยะห่างก็คือรัศมีนั่นเองดังนั้น เส้นโค้งเนี่ยมันก็จะเป็นจุดหลายๆจุดเรียงต่อกันนะครับ รูปที่ครูวาดตัวนี้มันเป็นรูป วงกลมหนึ่งหน่วยในระบบพิกัดแกนมุมฉาก2มิตินะครับ2มิติคือมีแกน x กับแกน y แกน x เป็นแกนตามแนวนอนแกน y เป็นแกนตามแนวตั้ง นะครับ เส้นตรง2เส้นนี้ตัดกัน เมื่อตัดกันแล้วจะเกิดเป็นพื้นที่อยู่4บริเวณแต่ละบริเวณภาษาไทยเรียกว่าจัตุภาค ภาษาอังกฤษเรียกว่า quadrant หรือว่า quadrant หรือว่า quadrant แล้วแต่ครูคนนั้นเขาจะสอนนักเรียนนะครับก็ความหมายคืออันเดียวกัน เป็นบริเวณ4บริเวณทีนี้การวัดบริเวณการนับบริเวณในระบบพิกัดแกนมุมฉาก2มิติเราจะวัดทวนเข็มนาฬิกาบริเวณที่1ก็คือพื้นที่ที่มันแบ่งกันอ่ะเส้นตรง2เส้นตัดกันเกิดเป็นพื้นที่อยู่4บริเวณบริเวณแรกก็คือบริเวณฝั่งนี้ เราจะใช้สัญลักษณ์ quadrant ก็คือตัว Q Q1 นะครับ Q1 วัดทวนเข็มมาบริเวณนี้เป็น Q2 บริเวณนี้เป็น Q3 บริเวณนี้เป็น Q4 นะครับ นึกถึงการพอตจุด การพอตจุดในระบบพิกัดแกนมุมฉาก2มิติเราจะพอตจุดเป็นคู่อันดับเรียงแกนคือแกน x กับแกน y ถูกไหมครับ ดังนั้นจุดที่อยู่บน quadrant ที่1ส่วนโค้งของวงกลมที่อยู่ quadrant ที่1ตัวนี้ พิกัดของจุด ที่อยู่บนส่วนโค้งของวงกลมตัวนี้ พิกัดของจุดก็จะบอกเป็นคู่อันดับ x y บอกเรียงแกนแกน x เป็นค่าอะไรครับ ฝั่งนี้เป็นค่าบวกนะครับในระบบพิกัดแกนมุมฉาก2มิติณจุดเริ่มต้นมาด้านขวาเป็นบวกมาทางด้านซ้ายเป็นลบ ดังนั้น x เป็นบวก y เป็นบวกมันก็จะอยู่ quadrant ที่1ดังนั้นเราก็จะเรียกว่าเครื่องหมายประจำ quadrant ที่1ก็คือบวกกับบวกนั่นเอง จุดทุกจุดที่เราพอตลงไปในบริเวณนี้ x ต้องเป็นบวก y ต้องเป็นบวก นั่นคือถ้ามีเครื่องหมายพาย prime เมื่อไหร่ พายหรือ prime เมื่อไหร่จะมีค่าเป็นลบนั่นเอง นะครับอันนี้ก็จะเป็น quadrant ที่2ก็จะเป็นเครื่องหมายประจำ quadrant เป็นลบกับบวกนะครับ quadrant ที่3ก็เป็นอะไรครับ quadrant ที่3ก็จะเป็น ลบลบ quadrant ที่4ก็จะเป็น บวกลบจำให้ได้นะครับเครื่องหมายประจำ quadrant นะครับ นี่คือครูพูดถึงพูดซะยาวไปเลยนะครับ วงกลม1หน่วยนะครับความหมายของวงกลม1หน่วยก็คือ เป็นวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดกำเนิดอยู่ตรงนี้แหละจุดกำเนิดของระบบพิกัดแกนมุมฉาก2มิติ และมีความยาวรัศมีเท่ากับ1ดังรูป ดังนั้นรัศมีคืออะไรรัศมีคือระยะทางจากจุดศูนย์กลางมายังเส้นรอบวง จากจุดศูนย์กลางมายังเส้นรอบวงตรงนี้ มันคือรัศมี รัศมียาวเท่าไหร่ครับยาวเท่ากับ1ดังนั้นระยะห่างของมันเท่ากับ1ดังนั้นจุดนี้มันตัดแกน x เส้นโค้งของวงกลมมันก็จะตัดแกน x ที่จุด10นั่นเองเห็นนะครับ10เช่นกันมาทางด้านซ้าย ก็เป็นรัศมีเหมือนกันรัศมีมันก็ยาวเท่าไหร่ยาวเท่ากับ1ดังนั้นด้านซ้ายเส้นโค้งวงกลมมันก็จะตัดแกน x นะจุด พิกัด -1 กับ0นั่นเอง เช่นการแกน y บ้าง จากจุดศูนย์กลางมายังเส้นรอบวงตรงนี้เป็นรัศมีเหมือนกัน ก็ยาวเท่าไหร่ก็ยาวเท่ากับ1เหมือนกันดังนั้น พิกัดของจุดที่มันตัดแกน y ตัดแกน y จะมีค่า y ตัดแกน x จะมีค่า x ตัดแกน x ทางด้านบวกมี x บวกเป็น1 0ตัดแกน x ทางด้านซ้ายเป็นลบก็จะเป็นลบ1 0เช่นการตัดแกน y ด้านบน ตัดแกน y มีค่า y ตัดด้านบนเป็นบวกก็เป็น0 1ตัดแกน y ด้านล่างก็เป็นลบก็เป็น0กับลบ1จำจุดตัดมันให้ได้ของวงกลม1หน่วยนะครับ โอเคนะจำจุดตัดให้ได้ นี่คือรูปหน้าตาวงกลม1หน่วยนะครับ ทีนี้ เราเอาวงกลม1หน่วยมานิยามเป็นฟังก์ชันตรีโกณมิติ เอามานิยามเป็นฟังก์ชันตรีโกณมิติจะได้ว่า อย่าลืมว่า ในสามเหลี่ยมมุมฉาก มุมที่เราพูดถึงนั้น จะให้เป็นมุมเซตาก็ได้ทีนี้ ในวงกลมหนึ่งหน่วยก็จะมีมุมเหมือนกันในที่นี้เราจะเขียนแทนด้วยมุมเซตานะครับ กูจะจำแล้วทีนี้เรามาดูเราจะนิยามยังไง ก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่าไอ้เจ้าตัวเซตาเนี่ยมันอยู่ตรงไหน เจ้ามุมเซตาเนี่ยวงกลมหนึ่งหน่วย ถ้าให้ คู่อันดับ x y เป็นจุดปลายของเส้นโค้งที่ยาวเซตาหน่วย ดูดีๆนะครับ ไปศึกษาดีๆตัวนี้จะงงนิดนึงทำความเข้าใจแล้วมันก็จะง่ายนะครับ ให้มันยาวเท่ากับเซตาหน่วยจากไหนครับจากจุดเริ่มต้นจำไว้เลยนะครับ วงกลมหนึ่งหน่วยมีหน้าตาเป็นยังไงณ แกน x ฝั่งด้านขวาที่เป็นบวกนะจุดพิกัด10ตัวนี้ จำไว้เลยครับเป็นจุดเริ่มต้นของการวัดความยาวของเส้นโค้งของวงกลม เป็นจุดเริ่มต้นของการวัดมุม ดูทำไมกูต้องพูดเป็นความยาวเส้นโค้งการวัดมุมนะครับ ทีนี้ ถ้าให้ เส้นโค้งของวงกลมเนี่ยมันยาวเท่ากับ เซตานะครับให้มันยาวเท่ากับเซตาหน่วยเส้นโค้งนะยาวเท่ากับเซตา ตรงนี้ยาวเท่ากับเซตาทีนี้ จากเส้นโค้งตัวนี้ถ้าเราลาก จากจุดศูนย์กลางมายังเส้นโค้งตัวนี้มันคือรัศมีถูกไหมครับ คือรัศมีจากจุดเริ่มต้นถึงจุดปลายของเส้นโค้งจะเห็นว่า มันจะเกิดมุมขึ้นมานะครับ มันจะเกิดมุมขึ้นมา มุมตัวนี้เขาเรียกว่ามุมที่รองรับความยาวของส่วนของเส้นโค้ง มุมตัวนี้ซึ่งในที่นี้เราให้เป็นมุมเซตานะครับ เดี๋ยวรู้ว่าทำไมมันกลายเป็นเซตา ดูนะครับณจุดเริ่มต้นของการวัดมุมจุดเริ่มต้นของการวัดมุมตรงนี้ นี่คือรัศมีวัดขึ้นมามีความยาวเป็นเซตาดังนั้นจากจุดศูนย์กลางมอง แงนมองขึ้นมาณจุดปลายเส้นโค้งมันจะเกิดมุมขึ้นมา มุมนี้เกิดจากอะไรครับเกิดจากความยาวของเส้นโค้งที่เราให้มันยาวเท่ากับเซตาหารด้วยรัศมี นะครับ มุมณจุดศูนย์กลางของวงกลมเกิดจากความยาวของเส้นโค้งคือเท่าไหร่ครับ ความยาวของเส้นโค้งมันยาวเท่ากับเซตารัศมียาวเท่าไหร่ครับ รัศมียาวเท่ากับ1ดังนั้น มุมที่จุดศูนย์กลางเนี่ยเกิดจากความยาวของเส้นโค้งหารด้วยรัศมี หารด้วย1มันก็ยาวเท่ากับเซตานั่นหมายความว่า ความยาวของส่วนของเส้นโค้งยาวเซตามุมที่เกิดขึ้นณจุดศูนย์กลางก็จะเป็นมุมเซตานั่นเองนะครับ เพราะมันอะไรครับเพราะมันหารด้วยรัศมีของวงกลม1หน่วยนะมันยาวเท่ากับ1มันก็เลยได้เท่ากับความยาวของเส้นโค้งสรุปง่ายๆวงกลม1หน่วยถ้า วัดจากจุดเริ่มต้นเส้นโค้งยาวเท่าไหร่มุมที่เกิดขึ้นณจุดศูนย์กลางคือมุมเท่านั้น นะครับเพียงแค่หน่วยมันต่างกันเส้นโค้งมีหน่วยเป็นความยาวแต่มุมที่เกิดขึ้นณจุดศูนย์กลางนั้นเป็นหน่วยของการวัดมุมซึ่งจะมีอยู่2หน่วยคือหน่วยที่เป็นองศากับหน่วยที่เป็นเรเดียน เราจะได้ศึกษาในหัวข้อต่อไปนะครับอ่ะโอเค ฟังนะครับอันนี้แค่ครูอธิบายเซตาตัวนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงเซตาที่จุดศูนย์กลางเกิดขึ้นได้ยังไง เซตาที่อยู่จุดศูนย์กลางเกิดจากความยาวของส่วนของเส้นโค้งหารด้วยรัศมี เส้นโค้งยาวเซตามุมที่เกิดขึ้นก็เป็นมุมเซตานะครับ โอเคทีนี้เผอิญเรารู้ว่า ตรงจุดปลายเส้นโค้งเนี่ยพิกัดของมันเราให้เป็นอะไรให้เป็น x กับให้เป็น y มุมเรารู้แล้วว่าเป็นมุมเซตา พิกัดของความยาวของเส้นโค้งรู้แล้วคือ x กับ y ดังนั้นเรานำมานิยามเป็นฟังก์ชันตรีโกณมิติได้เลยนะครับไอ้เจ้าคู่อันดับ x กับ y ตัวนี้ x มันก็คือค่าของ cos คู่อันดับของ cos เซตา sin เซตานั่นเอง x ก็คืออะไร x ก็คือค่าของ cos ของมุมที่ จุดศูนย์กลางของวงกลม y คืออะไร y ก็คือค่า sin ของมุมที่อยู่จุดศูนย์กลางของวงกลมนั่นเอง ก็สรุป พอให้เข้าใจได้ว่า ถ้าเราทราบความยาวของส่วนของเส้นโค้งทราบพิกัดของมันเราก็บอกได้เลยว่าพิกัดตรงนั้นแหละคือค่าคอสกับค่าไซน์เอาใหม่นะครับ อ่ะ เส้นโค้งครูให้มันยาวครูทวนให้ใหม่นะครับเส้นโค้ง ให้ยาวเท่ากับเซตาโดยจุดปลายเส้นโค้งตัวนี้เรารู้ว่า มันคือคู่อันดับ x y เมื่อเส้นโค้งยาวเซตามุมที่เกิดขึ้นณจุดศูนย์กลาง มุมที่รองรับเส้นโค้งตัวนี้คือมุมเซตาจากจุดนี้มาถึงนี้ มันเป็นมุมเซตาคือเอาเซตาหารด้วยรัศมี นะครับ กลายเป็นมุมเซตา เราก็นำมาเขียนเป็นบทนิยามจุดๆเนี้ย คู่อันดับตัวเนี้ยมันคือค่าของมุมค่าคอสของมุมที่อยู่จุดศูนย์กลางของวงกลม y ก็คือค่าไซน์ของมุมที่อยู่จุดศูนย์กลางของวงกลมนั่นเองนั่นก็คือ y ก็คือ ค่าไซน์ของมุมเซตา y ตัวนี้คือค่าไซน์ของมุมนี้ x ตัวนี้คือค่าคอสของมุมนี้นั่นเอง โอเคนะครับเมื่อเราทราบค่าไซน์เมื่อเราทราบค่าคอสค่าแทนหาได้ไหม ก็เหมือนเดิมเหมือนกับสามเหลี่ยมมุมฉากค่าแทนหาได้จากไซน์เซตาส่วนคอสเซตานั่นเอง โอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับเป็นการ เขียนบทนำเป็นการทบทวนบทนำการนิยามฟังก์ชัน Trigonometric ด้วย สามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ กับวงกลม1หน่วยนะครับ ก็ คลิปนี้ก็น่าจะ พอแค่นี้นะครับเดี๋ยวให้งานนักเรียนไปนะครับ